ก็เริ่มจากสีขาวก่อนก็ได้ครับ
สีขาว
จำชื่อไม่ได้ใช่ไหม
จะฉวยโอกาสตอนพูดแล้วก็อ่านของตัวเอง
สีขาวก็ทีม Lightning Cheetah ครับผม
อ่ะเราบอกทีมเราไปสีอะไร
ของพี่เต
ของเราเป็น Shadow Eagle ครับ
อ่า
อินซีแห่งความมืด
อ่า
มีแปลด้วยเผื่อ inter fan ฟังอยู่ แต่แปลเป็นภาษาไทยนะ
อันนี้ Lightning Cheetah แปลว่าอะไรให้เขาด้วย
ชีต้าสีขาวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไฟฟ้าชีต้า
ชัยต้าที่
ใช้ต้า
ชีต้า
ชีต้าที่
เลยเลย
ชีต้าแบบไฟฟ้า
แบบว่า เปล่งแสง
ชีต้าที่ชอบอยู่เฉยๆ นิ่งๆ ก็คือไม่ขยับ ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่
ก็คืออยู่เฉยๆก็ชนะแล้วไม่ต้องทำอะไร
เว้ ย
เอ้า
สู้ไม่ไหว
เธอไปกลัวนี่
ปากฉันไม่เก่งเธอปากเก่งๆ
พักเธอเก่งใน X อย่างเดียวเหรอ เธอเอาเสิร์ฟสามๆก็เก่งหน่อย
มา
อ่ะ
คิดว่ายังไงของทีมเรามีอะไรมา รับประกันความเก่งของเราบ้าง
โห
ก็เริ่มจากกระเป๋าแบบผมซื้ออันใหม่มาสีสวยมากสีม่วงใครเห็นใครก็ทักหนึ่งละ
อ่า อ่า
รองเท้าแล้วก็เพิ่งได้ใหม่มาเป็นรองเท้าที่แบบเราเป็
อ่า
นี่
นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็เลยเอามาเผื่อแผ่คู่ของเราด้วย
อ่า
อันนี้เราจะเด่นในเรื่องของพวกอุปกรณ์ใช่
แฟชั่น option เราจะชนะฝั่งนั้นอยู่แล้ว
ไม้แล้วก็มี4อันใช่ครับมีของแบบที่ทั้งซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วก็แฟนๆซื้อให้
เออ อ่า
อ่า
ใช่แล้วก็มาแบ่งเพื่อนใช้
อุปกรณ์เพียบอุปกรณ์เพียบ
อ่า
มีแค่นี้ครับอันนี้เชิญอีกฝั่งพูดได้เลยครับ
ล องพูดถึงฝีมือหน่อย
การให้ผู้หญิงพูดเลยครับ
ไม่แต่อุปกรณ์มันต้องมาก่อนเพราะว่ามันคือความมั่นใจเพราะว่าถ้าเราไม่มั่นใจทำอะไรก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นการมีอุปกรณ์มั่นใจแล้วก็จะทำ
ใช่ อืม
ออกมาให้ดีครับ
ใช่แล้วก็หน้าผมด้วยครับเหมือนแบบผมก็ brief เลยว่าขอทรงอายุให้ดูแล้วเหลือก็ใกล้ๆพวกนี้เพราะว่าอันนี้เขาเป็นทีมเท่าไหร่นะ
ไม่แต่เธอไปยืนอย่างเงี้ยมันเหมือนคนแก่เป็นมาสัมภาษณ์เองน้องๆแล้วเธอต้องยืนตรงกลางอ่ะให้มัน ให้มันกลมกลืน
อ่า
ฝีมือเป็นไงคะเต็มร้อยฝีมือเต็มร้อยให้เท่าไหร่
ส่วนเสื้อนะครับก็เป็นเสื้อของทางทีม Shadow Eagle
ไม่ตอบคำถาม เปลี่ยนเรื่อง
ผมว่าโอเค
พร้อมขนาดนี้แล้วเนี่ยคิดว่าคะแนนอุปกรณ์เราเท่าไหร่ เต็มร้อย
ผมว่าเกินร้อยนะผมว่าเกินร้อย
เพราะมันมีเกินกว่าที่จะคนคนหนึ่งจะใช้ได้
เกิน
มีเกินกว่าที่จำเป็นต้องใช้อ่ะ
ใช่ กางเกงเราก็ใช้กางเกงแบตที่ทางสปอนเซอร์ให้มา
อ่า
ใช่
เรียกว่าฝั่งนี้อุปกรณ์ครบฝั่งนู้นล่ะคะ
ครับผมว่า
ผมว่า skill นะ skill น่าจะพอได้ไปฟิตมา
พูดอย่างนี้มันหักหน้ากันชัด
ไม่ ไม่แต่เราก็แบบพยายามไปซ้อมก่อนเพราะเราไม่ได้ตีเลย
แต่สีซ้อมบ่อยจริงอะไร
ก็บอกให้ซ้อมบอก
ก็ไม่ก็ไม่ว่าง
ไม่แต่จำได้พี่เตไปซ้อมกับสกายไม่ใช่หรอ
ใช่ไปครั้งเดียว
เออแล้วคุณไป
ซ้อมกับคู่แข่ง
แล้วไม่ถือว่าคุณไปซ้อมก็อ่ะผมตอบหน่อยนี้
ก็เราเจอกันที่ยิมแล้วเราก็ชวนกันไปตีเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสไหนๆก็ไม่มีโอกาสได้ตีกับคู่เราแล้วเราก็เหมือน feel น้อยเนื้อต่ำใจเนอะเราพอเราเจอศัตรูเราก็ไม่ใช่ศัตรูดิแบบคู่แข่ง
ประชด คุณประชดก็ถือว่าคุณประชดผมเลย
ใช่เราทำเพื่อประชดอะครับเอาง่ายๆดูละครไทยเยอะตอนเด็กๆที่เขาต้องแบบนึกออกป่ะเวลาแบบไม่ได้ความรักก็ต้องไปประชดไปหาใหม่
ดูฝั่งสีขาวเขาน่าจะแบบว่าฝั่งเสือเขาน่าจะว่องไวอะฝีมือและแ
บอกว่า
ก็
พวกเราก็ไม่เน้น
ไวอยู่แล้วไวอยู่แล้ว
option นะเน้นฝีมือนะ
ใช่ครับใช่
เออ เห็นปะดูเขาตอบอะไรไปตอบอะไรสเปะสปะเดี๋ยว option เขาตอบจบแล้วฝีมือเขาต้องการอันนี้
เธอก็พูดสิจะพูดจากปากฉันได้ยังไงเธอเป็นทีมชาตินะ
ก็เธอซ้อมฉันไม่ได้ซ้อมก็ฉันก็ยังไม่กล้าพูด
ซ้อมไปกี่ EP เอง
แต่ซ้อมไหม
อ่ะพูดไปหน่อยว่ายังไงฝีมือ
จะสามัคคีกันไหมคะเนี่ยอันเนี้ย
ทีมเดียวกัน แล้วใส่รองเท้ายี่ห้อเดียวกันอ่ะยังไงก็ทีมเดียวกันแล้ว
พูดถึงความสนุกของแมตช์ที่จะเจอกันหน่อยว่าจะสนุกแค่ไหนใครบอก
อืม
สนุกมาก
จบแล้ว
ผมเลยฮะไอ้
สั้นจัง
บาสบอลที่เขาจะแข่งกันเนี่ย เอาเท่ไปเลยเอาแบบความเท่ไปเลย ปล่อยความตลกมาฝั่งนี้
ใช่ ใช่
พวกเรามอบเสียงหัวเราะ
ไม่ อยากให้ทุกคนดูแบดกันเยอะๆเพราะว่าบางทีอ่ะสมมติคนที่เหมือนพักผ่อนไม่พอไปดูบอลดูบาสอาจจะตาลายเพราะคนมันเยอะไง
อ่าใช่
อ่า
บางทีเวียนหัวแล้วเป็นลมได้นะ
ใช่
อ่า
แต่พอแบดมี4คนอ่ะมันนึกออกปะ
อ๋อมันโฟกัสง่ายนะ
มาโฟกัสง่าย
ใช่มันโฟกัสง่ายเพราะฉะนั้นไปดู2อันนั้นอ่ะอาจจะเวียนหัว
อ่า
ตีกันครบ4 คนไหมคะ
อาจจะเป็น3
หายไปไหนหนึ่งหายไปไหนหนึ่ง
ใครจะไม่ได้ตีในนี้
เดี๋ยวก็ต้องคอยดูอะครับผมยังพูดไม่ได้หรอกไม่ใช่หมอดู
เออ
ว่าจะอยู่ในสนามสักกี่นาทีคะ เขาแข่งกันกี่นาทีก่อน
เออถ้าปกติก็ประมาณ50
สองเซต
นาทีอะ
50อุ้ย50เลยเหรอ
เอ้ยประมาณ40 40แล้วกัน
50 นาทีต้องระดับโลกตีนะเพราะเขาจะแรลลี่กันเยอะต่อลูกอ่ะ
อ่าสี่ ผมว่า30แล้วกัน30
ผมว่า15อ่ะ
<laughs> จริงเหรอไม่แล้วนับ21 ได้ไหม
ไม่จบเซตหนึ่งทีเนี้ยแพ้สนามหามพี่เตออกไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เรากำหนดได้อยู่แล้วไงครับคือเขาตีกันโต้โต้เยอะๆคือเราอยากหยุดเราก็หยุดได้ไงเราก็ตีเสียตรงเราสิถูกไหม
กูแพ้บายเลย
อ่า
เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองอยู่แล้วเราเหนื่อยเราก็หยุดที่เรา
เราก็โยนให้คู่ไปเลย
ให้ลูกมันหยุดที่เรา
แต่มันจะแพ้ไง
ฉันไม่ได้มีศักดิ์ศรีอะไรค้ำคออยู่แล้วฉันไม่ได้มีอะไรความเป็นนักกีฬาอะไรค้ำคอ
เธอจะไม่ได้แข่งเพื่อศักดิ์ศรีแต่ฉันแข่งเพื่อคนดูที่เขาซื้อบัตรมา
โอ้ย
โอ้ย
คุณจะมาตีแบบ
ใช่
คุณพูดอย่างเงี้ย
โอ้ ไปแล้ว
แล้วคนซื้อ บัตรมาก็ได้ขอโทษเลยขอโทษเขาก่อน
ทุกคนครับทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นการพูดเล่นกันหยอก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 เอิญ แต่เอาจริงๆพวกเราตั้งใจกันอยู่แล้วแหละ4คนใช่ครับถึงจะมีคือเราถ่ายละครอยู่ไงอาจจะมีโอกาสซ้อมไม่เยอะแต่ว่าเราใจเรามาอยู่แล้วเราอยากจะมาโชว์เนอะ
อ่ะ อืม
โชว์รองเท้าอะนะ
ตอนแรกที่เขาแบ่งทีมเราเป็นอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ตาย
อ่ะพูดตรงวินาทีแรกคือเอาวินาทีแรกที่รู้ว่าแข่งแบดคืออะไรอ่ะเป็นยังไงตอนแรก
ก็สูสีดี
ไม่เขาบอกว่าอะไรก่อนเดี๋ยวเขาเดินมาบอกหรือเขาไลน์มาบอกอะไรอะ
ไม่ได้บอกอะไรเลยพอมาเห็นก็เห็นโปสเตอร์เลยโปสเตอร์เลยว่าอ้าวเนี่ย เตมาร์คสกายซี
โอ้
ของพี่ก็เหมือนกันคือเหมือนแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือรู้ตัวทีก็คือเหมือนแบบตอนนั้นถ่ายละครถ่าย Cherry Magic อยู่แล้วก็มีคนบอกแบบ
เออ
แข่งแบดนะถ้าบอกแข่งแบดอะไรอ่ะเขาบอกว่าคู่กับมาร์คแข่งกับสกายทีงงงทุกอย่างแบบเกิดขึ้นเร็วมาก
อ่า
อ่ะความคิดแรกได้พูดออกมารู้สึกยังไง
อ่าผมเก่งที่สุดในตึกอ่ะ
ใช่ไงก็ถึง
อ่า
ต้องยอมต้องให้
คือใจฟูอ่ะ เหมือนเราอบขนมปังแล้วเราใส่ผงฟูใจ
เออ
อ่า
มันอย่างนั้นเลยครับ
เตคิดไหมคะว่าทำไมถึงเลือกเรามาคู่คนที่เก่งที่สุด
เขาเป็นการ balance อยู่แล้วไง เขาก็ต้อง balance ว่าชีวิตคนเราอ่ะ
เต้เหมือนฝากชีวิตกับมาร์คได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมก็ฝึกมาแล้วแหละกับการก้มกันอะไรเงี้ย ก็ฝึก
ระวังปวดหลังเหมือนตอน outing ยังไปนวดกันอยู่เลย
ตอน outing ไปนวดกับสกายคือแบบในฐานะที่คนเขาแบบรื่นเริงสังสรรค์กันตอนเช้าเราแบบไปหาที่นวดกัน
เขาให้ขายสตาร์ลิมปิกไป
อ๋อ
outing อะไรล่ะ
เธอก็ขายสิฉันก็พูดตั้งเยอะแล้ว
อ่ะ
ก็ช่วยกันพูดอ่ะซี
ครับ
ขายสตาร์ลิมปิกหน่อย
ครับ ก็ฝาก Starlympic ด้วยนะครับ เราสามารถไปซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ซื้ออะไรครับ
ซื้อบัตรครับ
บัตรมีกี่ประเภทครับ
มีหลายประเภทเลยไหนพี่เต้ลอง
มีสองประเภทคือเราสามารถเข้ามาดูด้วยตาเนื้อ
อ่าแล้วก็ดู
หรือเป็นตาเนื้อผ่านจอก็ได้
ตาทิพย์ตาทิพย์
ใช่ซึ่งก็คือทั้งหมดสามารถซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับแต่ใจจริงอ่ะอยากให้มาดูด้วยตาเนื้อแบบตาเนื้อจริงๆเพราะว่ามันจะแบบนึกออกปะโสดทุกอย่างมันจะเหมือนแบบเราได้ยินเสียงลูกแบดของ
ครับผม
ปุ้งปั้ง
มันปุ้งปั้งอ่ะแล้วก็
3D
ใช่แล้วมีโชว์เชอร์อะไรแบบเหมือน
เยอะมากโชว์เยอะมาก
มีโชว์สุดแสนอลังการ feel เหมือนคุณได้ฟังเพลงที่ตอนอยู่ในห้องน้ำมันจะเพราะกว่าอยู่แล้วถูกปะมันเหมือนมันจะมีความแบบมันอลังการที่จริงอะเนอะ เราจะยืนยันได้เลยว่าเขาบอก production อลังการมาก
ถูกต้อง
อยากให้ทุกคนมา
23 ธันวาที่ Impact Arena
ใช่ครับปีไหนครับ
ปีนี้
ปีนี้ใช่ใช่
บัตรยังพอมีเหลือเนาะถ้าใคร
บัตรยังพอมีเหลือแต่ว่าแต่ว่ามากแบบอี้เตียนเตียนแล้วอ่ะ
แต่น้อย อะไรนะ
บอกแฟนๆชาวจีนว่ามันอี้เตียนเตียนแล้วจริงๆ
อ๋อ
เหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ว
เหลือนิดเดียวแล้วก็อยากให้มาดูเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่ GMMTV จัดแบบเป็นการแข่งกีฬาแบบใหญ่ขนาดนี้
ใช่
ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีหรือเปล่า อยากให้มาดูปีนี้ก่อน
ใช่
ถูกไหมเอ้า
ใช่เพราะเราไม่รู้เนื้อออกปะ
ว่าพี่เตจะอยู่แข่งถึงปีหน้าหรือเปล่าถ้าพี่เตจะ
อยู่
ก็คือเจ็บไปถูกไหม
ฉันไม่เจ็บหรอกเพราะฉันมีคู่ดี
รอดูเลยรอดู
หวังแชมป์เอาจริงนะพูดแต่ให้เล่นอย่างเงี้ยแต่พอลงสนามจริงๆอ่ะคนทุกคนเอาจริงทั้งนั้นแหละ
ใช่
โค้ช GMMTV อ่ะบ้าเอาชนะกันทั้งนั้น
ใช่
กีฬาบอลเนี่ยใช่ไหมเห็นเล่นโอ้โห
เห็นเขาบอกว่าบอล
จริงจัง
เจอเจมินายเจมินาย
ข้อเท้าพลิก
ขาเจ็บเลยดิใช่ไหม
เอ็นอักเสบ
ก็เลยต้องยกเลิกการแข่งนี้ไปก่อน
ไปยังมีการแข่งอยู่
มีการแข่งอยู่
แล้วเจมีไนน์ก็หายแล้วด้วย
คือเราถือคตินะครับเต็มที่เพราะว่าแพ้เป็นพระถ้าเราแพ้ แต่ถ้าแพ้จะเป็นมารก็คือเมื่อเราชนะก็คือขึ้นอยู่ว่าเราแพ้หรือชนะ เราจะดูกันอีกทีนึง
อ่า
ใช่
ก่อนลงสนามเราต้องมีไปบนไปทำอะไรกันไหมคุณไหมมูไหม
มูไหมถ้าผมไม่นะ ผมเชื่อ
ผมเอาโควต้าไปมูเรื่องอื่นดีกว่า <laughs> มันไม่ได้มี big prize อะไรเราแข่งกันเพื่อความสามัคคีและเพื่อความสนุกสนานของผู้ชม แล้วก็เต็มที่ในแบบของเราอะไรเงี้ย
อืม
ใช่เอาไปมูเรื่องงานดีกว่า
อยากให้แบบว่าฝากความเชื่อมั่นที่คุณฝากความเชื่อมั่นกับบัดดี้คุณยังไงกันบ้าง
ฝากอยู่แล้วครับไม่ต้องบอกให้ฝาก
ที่พูดไปยังมีความเชื่อมั่นกันอยู่ ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ายังไม่มีตอนเนี้ย
คนที่เขาอยู่ทีมเราก็จะได้รู้สึกว่าเชื่อมั่นว่าทีมเนี้ยสมควรแก่
แต่ผมไม่อยากให้เชียร์ทีมผมนะ ผมอยากเป็นม้ามืดที่แบบมวยรองอ่ะ มันไม่อยากเป็นมวยต่ออะมวยรองคนจะเชียร์มันกว่า
ใช่ ก็คือถ้าเหมือน F4 ก็อยากเป็นตัวพระรองอ่ะ
ใช่
อยากเป็นวินเมย์อ่ะ
ให้คนลุ้นให้คนลุ้น
ให้คนแบบเอาใจช่วยอะอยากเป็นอย่างนั้นมากกว่าใช่ครับอะไรครับ
เอาใจช่วย อ้าวตายละ เอาไงอ่ะ
ตอนนี้หลัง <laughs> ห่วงหลังก่อนไม่ห่วงอกหรอก
ก็หักเหมือนกัน
เอออกอะหักได้แต่ขอหลังอย่าหักก็พอ
ทีมสีขาวนะคะคุณเชื่อมั่นอะไรกันไหม
อะไรนะครับ
เชื่อมั่นอะไร
ก็ฉันเตรียมมาเพื่อใส่กันคู่
ไม่เลยเธอจะ
แค่เห็นสองคนนี้วันแรกตีกันก็สบายแล้ว
เราไม่ค่อยตีกันไง เราไม่ค่อยตีกัน
อ่อนให้ไม่ต้องอ่อนให้
ใครจะไปรู้ครับมันอาจจะเหมือน Mr. Mrs. Smith ก็ได้ คือเป็นแบบเหมือนบอกว่าถึงจะทะเลาะกันแต่จริงๆอะเป็นนักฆ่าทั้งคู่แข็งแกร่งทั้งคู่
หรือจริงๆที่ผ่านมาที่ทะเลาะกันนี่คุณ acting หรือเปล่า มันเป็นการแสดงเพื่อตบตาพวกผมหรือเปล่า
ไม่ทะเลาะจริง ๆ แต่ว่ามีการปรับความเข้าใจกันเรื่อยๆ
ใช่
อันนี้คือเหมือนแบบเราเป็นคู่รักที่สมมติว่าถ้าไม่ทะเลาะจะรู้ไหมว่ารักกัน เราจะปรับกันจูนกันจนติด
ซึ่งตอนนี้รู้ไหมก็ยัง
ก็ยังก็แต่ใกล้แล้วแต่ใกล้แล้ว
แต่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาแข่งต้องรู้
อืม
ต้องรู้แล้วล่ะ แล้วพี่เจถนัดมือซ้ายด้วยเพิ่งรู้มา
เออว่า
ไม่เขาตีสองมือไม่ใช่หรอ
อะไรนะครับ
ตีสองมือไม่ใช่หรอ
หมายถึงพร้อมๆกันหรือว่าที่
ไม่ทีละมือเปลี่ยนสามมือเพราะผม
ตีได้เหรอตีได้สองมือเหรอ
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วถนัดมือไหน
กะจะเก็บเป็นไม้ตายไว้
อ๋อเหรอ
นานๆสักหน่อย
โอ้ยโทษโทษเอาปล่อยไปเลยเหรอ
แล้วคุณถนัดมือไหนจริงๆแล้วอะ
ไม่ actually ถนัดมือซ้ายครับ
อ่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอสุดท้ายขอฝากให้ขิงกันหน่อยละกัน
อ่ะ
นี่ยังไม่ได้ขิงเหรอครับเมื่อกี้ ให้สกาย
เต็มที่แล้วนะ
สกายเลยดีกว่าสกายมีอะไรจะบอกไหมครับ
ไม่มีครับ ชนะอยู่แล้วแหละ
โอ้
อ่ะซีครับ
ครับ ผมว่ามันมั่นใจเกินร้อยอะพี่ ยังไงก็ได้อยู่แล้ว
เนี่ยดูจากตอนนี้ก็รู้แล้วเดี๋ยวว่าเราชนะ
เขายังปวดหลังเลย
ไม่ warm ยืดยืด
warm
ไปนวดไหมไปนวดก่อนไหม
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไป
อ่ะคุณขิงไปเลย
เต็มที่แหละครับ ผมก็เชื่อมั่นในทั้งคนที่เชียร์พวกเรา เชื่อมั่นใน
ฝีมือตัวเอง
partner ของเรา เชื่อมั่นในไม้เราเอ็นเรา หน้าผมเรา ก็เดี๋ยวไปดูของจริงกันอีกทีครับ แล้วเชื่อมั่นในรองเท้าประสิทธิภาพสูงครับ Blade FF ของ ASICS
นี่อันนี้คือ tie-in
ครับก็จะตั้งใจเต็มที่อ่ะยังไงก็เอาสนุกอะครับ
ครับผมก็ ตอนเจอซีสกายผมรู้สึกว่าจะตื่นเต้นกว่านี้จริงๆมันแค่รู้สึกว่าเห็นส่วนลดในอาหารยังตื่นเต้นกว่าเลย
เห็นสูงเลยนะ
เห็นส่วนลดของอาหารยังตื่นเต้นกว่าเลย ไม่ได้ตื่นเต้นเลย
มาเฮ้ย
รอดูรอดูรอดูเลย
ขอบคุณครับ
โอ้ยครับ